อีเวนต์เก่าเหมือนเดิมเพิ่มเติมคืออะไรนะ กลับมาอีกครั้งนะครับอีเวนต์สัญชาตญาณนักล่านะครับ อื่นๆ มาราธอน VIP รับรางวัลจากการซื้อเครื่องสกัด โอ้ my god หวังว่าจะไม่ใช่เครื่องนั่นนะ เครื่องอะไรไม่รู้อะที่เราไปกดแล้วเราจะได้แร่มาเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งจริงๆ บางทีอาจจะเป็นแร่เหล็กกับเม็ดหนึ่งเครื่องสกัดแร่ตอบแทนคุณแล้วคุณก็จะนอนสบายว้าว เหมือนเดิมเลยเพิ่มเติมคือเอ้า เครื่องสกัดไทเทเนียมอุ้ย อะไรกันครับเนี่ย ผมไม่ต้องไปแล้วเหรอเฮ้ยคะแนนมันจะพอเหรอ มันไม่น่าพอนะมันมีทั้งเครื่องสกัด แร่ อะไรนะแร่ทองแดงแล้วก็ไทเทเนียมโอ้โห คุยกับคนแปลกหน้า เนี่ยเพิ่งฟาร์มมาหมาดๆเลยครับ สวัสดีครับ ช่างเป็นเรื่องที่แปลกจริงๆไม่เคยเจอหมูป่าเลยครับ เห็นอะไรนั่นไหม โอเค ฉันว่าฉันเคยเจอเธอมาก่อนนะ น่าแปลกที่เธอไม่คุ้นหน้าฉันเลยโอ้สงสัยเราต้องถอดหน้ากากให้เขาเห็นใบหน้าหล่อๆของเราซะแล้วโอ้โห ถ้าไปอัปเกรดให้มันเจาะทะลุนะครับตัวนี้นะมันจะทำให้อาวุธมันพังเร็วขึ้นนะครับตัวที่ประหยัดที่สุดก็น่าจะเป็นมีดบังตอ ส่วนตัวรอบก็คงจะเป็นมีดสินะน่าจะเหมือนเดิมนะครับ อุ้ยชุดเกราะมันดีเกินอันนี้มันดีเกินเราต้องเอาออกไปนะครับ ทุกวันนี้การเป็น VIP นี่ก็เริ่มต้นแค่อาทิตย์ละ10 บาทเท่านั้นนะทุกคนนะ <laughs> ถ้าอยากเปิดใช้งาน VIP อ่ะ คือมันไม่ได้ขนาดนั้นนะ10 บาทแค่นั้นเอง ก่อนนะครับ อุ้ยใกล้ตัวนี้พอดีเลยจะได้ฟาร์มของนะครับง่ายๆเลย <laughs> มีปลานะครับให้ตกนะ เดี๋ยวจะได้หาแบบจริงจังแล้วล่ะเบอร์เล่นี่มาหามาจากไหนนอกจากที่นี่นะครับซื้อจากที่นี่แล้วหาได้จากที่ไหนอีกนะครับ ซื้อจากที่นี่แล้วก็นอกจากร้านค้านะผมอยากรู้ว่ามันหาได้จากที่อื่นไหม อาวุธของคุณมันไม่เหมาะสมสำหรับแร่เนื้อ จะระดับไหนกันละแร่เนื้อครับมีดระดับออบซิเดียนอย่างนั้นเหรอ ถ้าเราจะไปหามาจากไหนอะรุ่นนั้นอะ ไม่เหมาะสำหรับแล่เนื้อ คิดเหมือนกับมีด obsidian เลยนะ ไม่รู้ว่าทุกคน รู้จักมันหรือเปล่านะครับ เป็นมีดที่คมมากๆเลย แต่ว่าก็พังง่ายเช่นเดียวกัน คือไม่เหมาะ เนี่ย เปรียบเทียบกับอีเวนต์นี่เลยอะ มีดกระจก เป็นมีดเศษแก้วแล้วกัน เก็บสารขัด อ้าว สวยแล้ว โหเพียบเลย เพียบเลย เอ้า แจกแล้วก็ไม่ได้ สมควรฆ่าทิ้งแล้วตอนนี้ นายทำพลาดแล้วสินะ นายทำพลาดแล้ว นายเผลอไปฆ่ามัน แต่โชคดีที่มัน drop อยู่นะ มัน drop อยู่ โอ้ย หินขัด อะไรเนี่ย โห ได้ทีละนิดละหน่อยเองครับ ไม่ได้เยอะอะไร ไม่ทำก็ไม่ได้ครับ เขาบังคับ โอเค ทำก็ทำ โอ้หมีนี่อยู่ระดับ 20 เลยครับ ถ้าถึง 20 นะ มันก็จะปลดล็อกให้เราเข้าไปเอาตัวนี้เพิ่มอีกนะครับ ใส่เขากวางลงไปในภาชนะ โอ้ แย่แล้ว สังหารกวาง 5 ตัวที่นี่ แย่ โอ้ โดยใช้หอกเท่านั้น ถ้าเราไม่ใช้หอกล่ะ อ้าว ไม่ใช้หอกก็ได้ดีกว่า เราไม่ใช้หอกก็ได้ แต่ว่าใช้ตัวนี้ได้ มันจะมาเรื่อยๆสินะ เข้าใจ เข้าใจ มันจะเดินเดินมาเรื่อยๆ แล้วเราก็ค่อยๆเก็บเนื้อไปเรื่อยๆ โอ้ย ทีละหนึ่งเองครับ อย่าเสียเวลาเลย เมื่อฆ่ากวางเสร็จแล้ว เราก็เอามาใส่ได้เลย ตัวอย่างสัก5ใช่ไหม เอาไปเลย โอเค เต็มละ แค่นั้นเอง แล้วรับรางวัล สงสัยจะเริ่มปฏิบัติการได้เลย ทุกคนก็ลองไปเปิดดูกันได้นะครับ ถ้ามีเหมือนกันกับผมก็ถือว่าเขาแจกแล้วกัน แต่ถ้าไม่มีเหมือนกันกับผมนะครับ ก็แปลว่าผมนั้นได้ยัดเอามาใส่ แล้วก็เอาปืนตัวนี้เป็นใหญ่ครับ อ๋อมีปืนตัวนี้เอาไปซ่อม แล้วก็พอละ ตัวนี้ไม่ต้องใช้แล้วอะไรประมาณเนี้ย ซื้อของจากตลาด โอ้ไม่ ซื้อตัวนี้แล้วกัน ซื้อตัวนี้ ไม่แลกไม่ได้ quest จะไม่ไป ต้องแลก เอาให้หมดเลยดีไหมเนี่ย โอเค quest ไปแล้ว มีอะไรบ้างล่ะเนี่ย สังหารกวางด้วยหอก สังหารกวางด้วยอาวุธประชิด มีอะไรที่ พอจะเป็นอะไรที่มันยากๆไหมสำหรับ quest นี้ มีประดิษฐ์ม้านั่ง โอ้ ธรรมดานี่หว่าอ่ะกดรูปตาไปเลยนะครับ จะได้เห็น quest นะ เดี๋ยวมันก็มาแป๊บนึงใจเย็นอ่ะโอเค นี่เหรอ เลือดลดแค่หนึ่งเอง เสร็จแล้วแค่นี้เอง กวางหมด สังหารด้วยหอก โอเค โอ้หอกลืมไป โอ้ ลืมไปเลย พวกนี้มาเลยแล้วกัน พวกหมาป่านี่มาเลย อย่างที่สองเลยก็คือเราสามารถซ่อมได้ไหม โอเค นี่เรียบร้อย โอ้ไม่สามารถซ่อมอาวุธที่มีการดัดแปลงได้ ตอนนี้นะครับ quest ก็หมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ได้เวลาไปล่าบอสแล้วครับ บอสก็คือกวางตัวนี้นะ โอเคเราซุ่มก่อนครับ อ๋อ มันเป็นกวางสีดำ ดำทมิฬเลย เอาแล้ว สาดเข้าไปเลย นั่นไงว่าแล้ว มันไม่เป็นอะไร มันไม่เป็นอะไรเลย หนังมันอ่ะ มันหนามากๆเลยนะครับ มันไม่เป็นอะไรเลยเห็นไหม โอเค นั่นไง ล่าเสร็จแล้วก็ไม่ได้แปลว่าจะ quest ใหม่มาเลยนะครับ ก็แค่เนี่ย quest ใหม่มันจะมาก็ต่อเมื่อเราไปถึงเลเวลที่เขาบอกไว้นะครับ ก็จะมี 5 10 เนี่ย ตามนี้เลย มันก็จะมีภารกิจใหม่ ให้เราทำ